Aesthetic เนี่ยคือสุนทรียภาพมันเป็นเรื่องของความ
เกิดเรื่องแล้วพี่เกิดเรื่องแล้วพี่เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่อง
我跟你讲，我跟你讲，我可以，我可以给鬼鬼上身了，
อะไรเนี่ย
啊，身上上吊了，很上吊，很恐怖，有鬼鬼。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี ไอเนี่ยมันบอกว่า มันต้องตายแน่ๆเลย ผีพี่ฟิวต้องมาหลอกมันแน่ๆต้องมาฆ่ามันแน่ๆ
ฟิลนี่คือใครอะแล้วทำไมต้องมาฆ่าด้วยอะ
แล้วพวกแกมาหาพวกฉันทำไมอ่ะ พี่เบสก็ไม่อยู่นี่
ก็บ้านเรากลับทางเดียวกันไง กลัวผีอะนะ
就是我求你了，跟我一起回家，行不行？
มัน
เออบอกให้เพื่อนใจเย็นๆดิ
มันบอกว่ามันจะไปบอกพ่อมันว่ามันไม่อยู่แล้วโรงเรียนนี้มีผี
เฮ้ยเดี๋ยวคือคือฉันงงไงฉันฟังมันไม่รู้เรื่องอะคือแกช่วยอธิบายแบบให้มันละเอียดละเอียดหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ
เรื่องเป็นอย่างนี้พี่
เฮ้ยแกข้อนี้มาทำยังไงอ่ะช่วยแสดงโจทย์ให้ดูหน่อยดิ
อ๋อ ก็นี่ไง ลบสิบสาม x บวกสองใช่ป่ะ ก็จะได้เป็น x บวกสองก็แค่แบบเอาลบอะมาต่อตรงสองนี่ไง ก็จะเป็นสิบสาม x ใช่ป่ะ ก็จะได้เท่ากับสิบสาม
เฮ้ยเก่งอ่ะขอบคุณนะ
ใช่ไหม จ้ะ
เฮ้ยแกเก้านาฬิกามีคนแอบมองแกด้วยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย หุยสวยไม่เบาเนี่ย
ไม่หรอกเพื่อนป้าเรียนเถอะ
อ่าเรียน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 
อ่ะ ข้อนี้ p นะก็จะวงเล็บ x เท่ากับศูนย์
ตายแน่เลยอ่ะ
แหมมินไม่เบาเลยนะน่ะ
โอ้เอาเรียนก่อนไหม
โอเคโอเคเรียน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 
อ่ะ นี่เรามีอะไรจะให้ดูอ่านแค่วันเดียวเล่มเดียวนะเรียนเก่งทันที
ใช่เหรอ โอ๊ยพิเศษขนาดนั้นเลย
แต่เธอต้องตั้งใจนะ
คู่มือ คู่มือชัวร์
ถูกต้อง
มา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 ดูหน่อย
โดนทักเฟซอีกละขอทางหน่อย
ชอบขอของคนอื่นนักเหรอมึงอะ
ตบเราทำไม
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ
ปล่อยนะ
ใครใช้ให้มายุ่งกับแฟนกู พูดเรื่องอะไรเราไม่รู้เรื่อง ก็มึงทักเฟซแฟนกูไป ชอบอ่อยนักแน่
ไปไป
เลย
เลย อีกิฟ หยุดเลยนะมึง
อย่ามาโยก
มึงคิดว่าอาจารย์จะว่าไง ถ้ากูส่งรูปที่พวกมึงแอบเล่นยากันในห้องน้ำไปให้
นี่มึงแอบถ่ายพวกกูเหรอ
ก็พวกมึงโง่ไม่ระวังทำไมล่ะ เพลินสิมึง ยังยังไม่ปล่อยอีกมึงคิดว่ากูไม่กล้าส่งเหรอ
ปล่อยมัน กูบอกให้ปล่อยไง
เดี๋ยว อีเนี่ยเพื่อนกูมึงอย่ามายุ่ง
เออ
ลุกขึ้นมาได้แล้ว
Thank you นะ ฟิลแกไม่ทำรายงานให้เสร็จวะจะได้เอาไปส่ง
แกก็ทำเผื่อฉันด้วยดิ
อีกแล้ว
เรื่องเรียนอ่ะ แกก็ดูแลไปส่วนเรื่องอื่นน่ะฉันจัดการเองจ้ะนี่ใครฟิลเพื่อนรักของแกไงฉันจะคอยดูแลแกตลอดไปเลย
จ้ะอืม
หูยอิจฉาแกว่ามินมีแต่คนทักมาของฉันนะเงียบกริบจ้ะ
นี่แกมาเรียนหรือมาทำอะไรวะเนี่ย
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
มิน เราเอาน้ำมาให้
ขอบใจนะ แกหิวเหรอ
ฮะ แกว่าอะไรนะ
น้ำอ่ะถ้าแกหิวแกก็กินได้นะเว้ย
ใช่เหรอแล้วฉันต้องกินน้ำเหรือจะแกเหรอ
ไอ้ต่อ มึงคิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ยที่เอามึงมาเฝ้าร้านเนี่ย
ไม่จ้างก็ได้นะ ร้านเฮีย แม้แต่หมาก็ยังไม่เข้าเลย
มีที่วะก็คุยโทรศัพท์อยู่นี่ไง เฝ้าร้านดีๆนะเว้ยอย่าทำอะไรไม่ดีในร้านนะมึง
รู้แล้วน่า คอยดูนะ มึงไม่อยู่อ่ะกูจะเอาให้เละเลยเว้ย
มิน ฉันหาแกตั้งนานจะไปไหนเนี่ย
ไปห้องสมุดไปไหมล่ะ
เฮ้ยไม่อยากไปอ่ะ
แหมเข้าห้องสมุดแล้วมันร้อนนะดิ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่ผีที่จะกลัวเข้าวัดนะเว้ย
จ้า
อืม แกเป็นไรอ่ะ ไหนดูให้ เฮ้ยไรวะ อ่อยไปทั่วเลยนะแก เดี๋ยวก็โดนดักตบอีกหรอก
เดี๋ยวฉันโดนทักเฟซป้าหลายทีแล้ว
แย่ว่ะ ใครวะ ดูดิ ขายค่ะ ได้ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยาก เหงาอ่ะ อยาก เฮ้ย ทำไมใจแตกงี้อ่ะ เหงาเหรอ ใครวะต่อ
ไม่รู้จัก
ไม่ซื้อได้เปล่า ชอบกินฟรี
มึงไปตายเลยไป
มึงเลยเหรอ สงสัยจะโกรธจัด
ไปตายซะ อีนี่ก็สวยจังนะมึง
ขายค่ะ ได้ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยาก เหงาอ่ะ อยาก เฮ้ย ทำไมใจแตกงี้อ่ะ
ฟิลไหนแกบอกว่าจะพาฉันไปงานสมาคมศิษย์เก่าที่โรงเรียนไง
เดี๋ยวก็ไปไง
ฉันขอแม่ได้ถึงแค่สามทุ่มเองนะ แม่ฉันอยู่บ้านคนเดียว
เออน่ะ ขอเช็คเมลแป๊บ อุ๊ย แก ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านว่ะ เดี๋ยวกลับไปเอาก่อนนะ แกรออยู่ที่เนี่ย
เฮ้ย ฉันไปด้วย
เออน่ะ เสียค่าชั่วโมงแล้วอ่ะ
ไม่เอา
แกก็ใช้ใช้ดูดูอะไรไปก่อนปะ เสียดายอ่ะ ฉันไปก่อน เดี๋ยวมา
เฮ้ย ฉันไปด้วย เฮ้ย
ชอบความรุนแรงก็ไม่บอก เฮ้ย
ไปฉันนะ ไป
โหยไอ้มิน ตกใจหมดแก
จะทำอะไร
ก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ
ครั้งนี้ถ้าแกทำฉันฟ้องครู แกตามเรามาทำไม
เออหายไปไหนมาตั้งหลายวันวะตั้งแต่วันนั้นอะ
ไม่สบาย
เฮ้ยค่อยโล่งใจหน่อยฉันก็นึกว่าแกโกรธเรื่องวันนั้นน่ะ
เรื่องวันนั้นน่ะเหรอ ก็สนุกดีนี่
จริงเหรอฉันว่าแล้วว่าแกจะต้องชอบแรดเงียบนะแกเนี่ย เออแล้วทำไมทักเฟซไปไม่ตอบวะ
ฉันโดนแฮ็กแล้วก็โดนสแปม แกก็รู้ดีนี่
แกแกแก ไปงานนี้กัน
เอาดิ
ดีเลยถ้าแกไปอ่ะฉันจะได้ผู้ชายติดมือมาบ้างแล้วผู้ชายที่มาส่องส่องแกอยู่นะมันก็ต้องไป ถ้าแกไม่เอาอ่ะฉันขอนะ อีนี่เดินไม่รอเลย ไหนบอกว่าจะพาไปเที่ยวไงแก
ขอเช็คเมลแป๊บดิ แม่ให้เช็คไฟล์ไปเชียงใหม่ แม่จะพาไปเที่ยว
ชีวิตดีดีนะแก มิน เฟซฉันโดนแฮ็กว่ะแก มิน มิน ไอ้มิน แกไปไหนเนี่ย มิน
เขาไม่จัดให้ยังอ่ะ
ปล่อย อย่ามายุ่งกับกู
นี่ มึงเป็นคนอ่อยกูเองนะ เฮ้ย มันอยากได้เพื่อนว่ะ
ไปกู ไป
เฮ้ย
ไป ไปไง ไป
อีฟิล มึงเสร็จกูแน่ แก ได้รูปที่ฉันส่งไลน์ให้ไหม ปริ้นเยอะๆเลยนะ
คือหลังจากเกิดเรื่องอะ เรื่องของพี่ฟิว ก็กลายเป็นเรื่องเมาส์ทั้งโรงเรียนเลย
หน้าไม่อาย หน้าด้าน คนชั่ว เลวอีสันเลว ตอแหล แรด อีขี้อิจฉา ตับ ทำตัวทุเรศสมหน้านะ
คนนี้ไงคนนี้ไงที่โดนอ่ะ หุ่นดีนั่นนั่นน่าโดนหรอก ตอนเช้าอ่ะ ทำตัวแบบเนี้ยไปตายดีกว่า
แล้วไอ้พวกที่มันทำร้ายพี่มินอ่ะ พอเจ้าของร้านกลับมาเขาก็ ส่งภาพในกล้องวงจรปิด ให้ตำรวจแล้วก็ส่งพวกนั้นเข้าคุกไป
แล้วฟิลล่ะ
ก็หลังจากอาจารย์จับได้ว่าพี่ฟิวโกงข้อสอบพี่ฟิวก็โดนปรับตกวิชานั้น
เอ้าแล้วแล้วโดนจับได้ไงอ่ะ
哎，我怎么知道？反正我就想回中国呀。
啊，你们等下来找我们就惨了。
ก็ไอเนี่ยมันเอารูปที่มันถ่ายอ่ะไปบอกครู
真的是，哎呦，不该做这样的，我后悔了。
มันบอกว่ามันเป็นคนเอารูปไปให้ครูดูผีพี่ฟิวอ่ะต้องตามมาหลอกมาแน่ๆเลย
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับฟิลอะ
อืมหลังจากนั้นพี่ฟิวก็เฮ้ยมันเล่นกากเลยว่ะเอาไป
ก็เล่นไม่โหดไง
เอาแล้วนี่ไปไหนต่อ
ไม่ไม่บอก
เอาเอาไม่เก็บเลย
พี่ครับพี่
ใครวะ
ไม่รู้สิเห็นยิงนิ่งๆอ่ะ
ก็ไปดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจอะไรวะนี่แค่นี้เองนี่เฮ้ย
อุตส่าห์มีโอกาสจะได้เพื่อนดีๆแท้ๆ แต่เพราะความอิจฉาเนี่ยแหละ เลยทำให้พังทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเอง
哎，我想回中国，
对呀，回中国
爸爸
太恐怖了，这里
就是。
太恐怖了。
ไอ้สองคนเนี้ยมันไปบอกพ่อมันว่าขอย้ายโรงเรียนเพราะโรงเรียนเนี่ยมีผีพ่อมันก็เลยด่าก็แน่ล่ะเป็นใครใครก็ด่าเป็นผมผมยังด่าเลย
เออ นี่ ถ้าเกิดเพื่อนไม่สบายใจอ่ะ ก็พาเพื่อนไปทำบุญให้ฟิลเขาหน่อยแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่มีเด็กคนไหนเจอเรื่องแบบนี้อีกนะ